ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าใบเล็กๆน่ารักนะคะ เอาไว้ใส่ iPad นะ วันนี้หยิบมารีวิวนะคะหนึ่งรุ่นจาก Gucci ค่ะ วันนี้รุ่นที่ตันหยิบมารีวิวให้ดูนะคะ จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Gucci Children Tote นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นที่ตันหยิบมาวันนี้นะคะ จะมีลายเป็นลายดาวกระจายนั่นเอง ที่ตันเรียกแบบนี้เพราะว่าเขามี detail เป็นดาวแล้วก็กระจายทั่วใบนั่นเองก็เลยขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งดาวเนี่ยก็มีหลากหลายสีมากๆเลย แล้วต้องบอกก่อนว่าลายของรุ่นนี้นะคะ มีหลากหลายลายมากๆ ก็เลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยชอบซื้อไว้สะสมนะคะ เพราะว่านอกจากลายที่มีหลากหลายแล้วก็ยังมีหลากหลายสีด้วยนะคะ สีที่ตันพูดถึงที่หมายถึงตรงขอบตรงนี้นะคะอ่าก็เคยมีรีวิวไม่แน่ใจว่าลงไปในช่องหรือยังนะคะ ก็เคยมีรีวิวตรงที่มันเป็นขอบสีน้ำเงินนะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นลายอะไร คือมันมีหลากหลายลายมากๆเลยนะคะ ของรุ่นนี้ แล้วก็มีเป็นโทที่มันเป็นปูนะคะ อยู่ด้านหลังนี่อันนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราก็จะเรียกว่าเป็น Children Tote นะคะ ก็เรียกเป็นโทเหมือนกันเลย แต่ว่าอาจจะคนละทรงนิดนึง ถ้าหากว่าใครชอบใบที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ iPad ได้ รุ่นนี้เหมาะมากๆนะคะ เดี๋ยวขอวางนิดนึง แล้วก็หยิบ iPad เทียบให้ดูเลยละกันนะคะ อันนี้เป็น iPad เนาะ แล้วก็ลองเทียบให้ดูแบบนี้นะคะ เป็นแนวตั้งเนาะ ก็เรียกว่าใส่ได้แบบพอดีเลยนะคะ หรือจะเป็นแนวนอนก็เรียกว่าสบายๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตั้งแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันดูเนาะว่าเออถ้ามีของอะไรอย่างอื่นเนี่ยจะใส่ได้พอหรือเปล่านะคะ ซึ่งแต่มองว่าอันเนี้ยมันพอดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ของมีก็โอเคอะแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะ หรือจริงๆอะเขาเป็นชื่อรุ่นว่า Children Tote นะคะ ก็คือเด็กๆอะใช้ได้นั่นเองค่ะ ก็เป็นรุ่นที่น่ารักมากๆ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวฐานเนี่ยก็หนาพอประมาณนะ ก็ไม่ได้หนามากไม่ได้เทอะทะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรงฐานท้ายตรงกระเป๋าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวหนังสีแบบเดียวกับตรงขอบเลย ก็คือจะเป็นสีไม่เชิงน้ำเงินน่ะ มันเป็นสีฟ้านะคะอ่าอันนี้คือใบนี้คือยังใหม่แล้วก็ทรงสวยแข็งอยู่เลยนะคะ ตัวที่จับเนี่ยก็คือประมาณนี้ตั้งสวยแล้วก็แข็งอยู่เลยเหมือนกันค่ะ คือเรียกว่าแทบไม่ได้ใช้เลยนะแม่เก่าอ่ะอืมยังใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยคือแข็งแรงทนทานแล้วก็เหมาะกับการที่จะไว้คล้องมือนะคะ แบบนี้ได้เลยหรือว่าจะถืออย่างนี้ก็ได้จะเอาไว้ไปช้อปปิ้งก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้น่ารักมาก อันนี้วิธีการเปิดนะคะของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ด้านบนจะเป็นแม่เหล็กหนึ่งตัวนะคะ แบบนี้นะคะ เปิดออกมาด้านในเราจะเจอกับซับในนะคะ เป็นผ้าสีฟ้านะคะ แบบเดียวกับตัวหนังที่ตรงขอบเลยนะคะ ซึ่งแม่เหล็กก็ติดดีปกติเลยนะคะอันนี้เนาะแข็งแรงทนทานค่ะ ซึ่งตัวแม่เหล็กอ่ะก็ดีตรงที่แบบว่าด้วยความที่มันมีเป็นแม่เหล็กหนึ่งตัวเนาะแล้วก็อยู่ตรงกลางนะคะทำให้เวลาเราหยิบใช้งานหรือว่าปิดอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกมากๆ แล้วก็ของเนี่ยมันไม่ร่วงด้วยเนื่องจากตัวกระเป๋ามันไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็แม่เหล็กเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ ก็เป็นบริเวณที่มันแบบพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีช่องนะคะหนึ่งช่องตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นช่องกว้างๆเลย เดี๋ยวลองใส่ iPad ให้ดูเนาะ ลองใส่แบบเป็นแนว ตั้งนะคะ ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยมันจะไม่สามารถติดแม่เหล็กได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นแนวนอนละกัน แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ปิด แม่เหล็กได้ อ่าแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นใบที่น่าใช้มาก แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ราคาน่ารักมากๆ ถ้าของใหม่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะคะ แล้วก็มือสองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพปีแล้วก็อุปกรณ์ของน้องแต่ละใบนั่นเอง แล้วก็ขึ้นอยู่กับลายด้วย เพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันก็จะมีบางลายที่ฮิตๆนะคะ เขาก็จะมีราคาแพงกว่าบางบางลายนั่นเอง เพราะว่าบางช่วงเนี่ย เขาฮิตเพราะว่ามีดาราถือนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะน้องดาวกระจายเนาะก็สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line at White Brandname นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะช้อปปิ้งนะคะ สินค้าแบรนด์เนมอื่นๆนะคะ มีให้เลือกอีกเยอะแยะมากๆเลยนะคะ สามารถไปจอย วี ไอ พี กลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment นะคะ จะปักหมุดไว้ให้ ก่อนเข้ากลุ่มนะคะ ก็อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะคะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าหากใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือว่าใช้จนเบื่อเนี่ยสามารถมาส่งต่อเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยนะคะ ทางร้าน White Brandname เนี่ยรับซื้อตลอดเลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ